สวัสดีครับทุกคนก็ขอต้อนรับเข้าสู่ AI Builder สัปดาห์ที่ 4 นะครับ ก็เดี๋ยวเราค่อยแนะนำตัวนะ แต่ว่าหลักๆเนี่ยถ้าน้องๆจะเข้ามาดู curriculum เนี่ยก็สามารถเข้ามาใน GitHub นะครับ github.com/aibuilder/curriculum ใช่ไหม แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยถ้าเราลงไปที่สัปดาห์ที่ 4 เราก็จะคลิกเข้ามาที่ Google Slide ได้นะครับ ซึ่งมันก็จะโผล่ไปหน้านี้เนอะ ซึ่งเราก็จะมาเริ่มกันเลยในสัปดาห์ที่ 4 นะครับ ซึ่งจะเป็นหัวข้อ Deep Learning สำหรับ Image Analysis นะ มาเปิดสไลด์ปึ๊บ โอเค ซึ่ง ในวันนี้ก็มีพี่นะครับ พี่ไมค์ แล้วก็กุกกิกนะครับ ก็ เราคือใครนะครับ พี่ไมค์ก็เป็นอาจารย์สอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ ในภาควิชาวิศวกรรมชีวการแพทย์ ซึ่งก็นำ Machine Learning แล้วก็ AI ไปใช้ในเชิงการแพทย์ แล้วก็ในเชิงการที่ทำยังไงก็ได้ให้ วงการวิทยาศาสตร์เราเนี่ยมีความ สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นค้นหาข้อมูลได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผมส่วนผมกุกกิกนะครับผม
เดี๋ยวให้กุกกิกครับ
ครับผมกุกกิกนะครับเป็นทีม R&D ที่ 425 Degree นะครับพวกเราก็ ทำผลิตภัณฑ์ใหม่ๆนะครับแล้วรวมไปถึงแบบผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับ AI ด้วยเนี่ยให้มาใช้กับเว็บ 425 Degree ซึ่งเป็นเว็บ e-commerce นะครับผมเพื่อให้เรียกว่าแบบมีการ maximize ประสิทธิภาพในการทำงานนะครับแล้วก็ช่วยลดภาระงาน routine ของ ทีมงานนะครับที่เป็นแบบ มนุษย์มนาอย่างพวกเราเนี่ย ให้แบบว่างานมันสบายขึ้นนะครับผม
นะครับผม ช่วย ข้อมูลด้วยนะ ช่วยเรื่องข้อมูลอะไรเงี้ย
อ๋อใช่ๆช่วยเรื่องข้อมูลใช่ก็คือเป็นแบบมีทั้ง
วิเคราะห์ข้อมูล
AI ทั้งข้อมูลแล้วจริงๆก็ มีร่วมงานกับทางทีมงานของ ที่เป็นแบบหน่วยงานทางการศึกษาอย่างเช่นอาจารย์มายนะครับแล้วก็แบบทางมหาวิทยาลัยมหิดลด้วยนะครับผม ในการที่จะผลิต ตัว AI นะครับสำหรับ งาน e-commerce นะครับอย่างไม่ว่าจะเป็นพวกแบบ recommendation นะครับหรือว่าพวกงาน NLP ต่างๆนะครับพวกเราก็ได้มีโอกาสร่วมงานกันสัก2-3งานแล้วเนาะ
ใช่ เดี๋ยวก็มีต่อไปในอนาคตนะครับ
ครับผมมีต่อไปอีกใช่ครับถูกต้อง
ใช่เลย ก็ใน 3 สัปดาห์นี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะเรียนอะไรกันบ้างเนอะ ก็หลักๆเนี่ยในวันนี้เนี่ยในคลาสนี้เราก็จะมาดูก่อนว่า เฮ้ย Deep Learning เอามาใช้ในงานทางด้าน Image Analysis ในด้านไหนบ้างนะครับ คือเราก็คงไม่ได้ cover ทั้งหมดนะ แต่ว่าเราก็แค่ยกตัวอย่างบางสิ่งบางอย่างที่น้องๆสามารถ นำไปใช้งานได้ในชีวิตประจำวันเนอะ แล้วก็จากนั้นเนี่ยเราจะข้ามไปที่ transfer learning สำหรับ image classification ซึ่งเราก็จะไปดูว่าเอ้ยเราสามารถนำโมเดลที่ นักวิจัยเนี่ยเคย train มาแล้วเรียบร้อยเนี่ยเอามา apply กับงานของเราในการ แบ่งแยกประเภทของภาพได้ยังไงบ้างนะครับ แล้วก็เราจะข้ามไปอีกใน topic หนึ่งที่เป็น transfer learning เหมือนกัน แต่ว่าสำหรับ object detection ก็คือว่าเอ้ยเราจะมาใช้ deep learning เนี่ยในการ detect วัตถุในจากภาพได้หรือเปล่าว่าวัตถุเนี่ยมันอยู่ตรงไหนในภาพ แล้วมันเป็นวัตถุประเภทอะไร อย่างเช่น อันนี้เป็น figure ตัวหนึ่งนะครับ Mandalorian อะไรเงี้ย ก็เราสามารถ detect ได้ หรือว่าอาจจะเป็นเคสมือถือก็ได้ อย่างเช่นของ 425 degree อะไรเนี่ยครับ
ครับผม
หลังจากนั้นเนี่ยก็จะไปที่ semantic segmentation ก็คือว่าแยกว่าในภาพหนึ่งเนี่ยมีพิกเซลประเภทไหนบ้าง แล้วก็เราก็จะมา recap ด้วยว่า อุ้ยแล้วแบบเบื้องหลังของการทำงานพวกนี้เนี่ยมันทำงานด้วยอะไรนะครับ ซึ่ง ในอัลกอริทึมหลักๆ หรือว่าโมเดลหลักๆ ที่เราใช้งานเนี่ยก็จะมี โมเดลหนึ่งที่เป็นที่นิยมมากๆ ชื่อว่า convolutional neural network นะหรือว่า CNN อะไรเงี้ยเราก็จะมาอธิบายว่าเอ้ยแล้วตกลงเนี่ย CNN มันทำงานยังไง แล้วก็มี tip and tricks ต่างๆ ว่า augmentation ทำยังไงบ้างอะไรเงี้ย ก็ทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ใน 3 สัปดาห์ที่น้องๆจะได้เรียนกันนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นที่เราจะไปถึงว่า โอ้แบบ deep learning มันทำงานยังไง transfer learning ทำงานยังไงเนี่ยเรามาดูก่อนว่าข้อมูลที่เราจะ วิเคราะห์เนี่ยมันคือข้อมูลภาพใช่ไหมครับ image ซึ่ง image คืออะไรครับ ซึ่ง image เนี่ยเราสามารถ มองมันเป็นarray ของตัวเลขนะก็คือเหมือน numpy array ที่น้องๆได้เรียนกันไปนะครับ ซึ่งอาจจะมีขนาด 2 มิติหรือ 3 มิติก็ได้ ซึ่งถ้าเป็น 3 มิติเนี่ยในกรณี 3 มิติก็จะมีความกว้างความสูงแล้วก็ความลึกเนอะ ซึ่งความกว้างนี่ก็คือความกว้างของภาพ ความสูงก็คือความสูงของภาพใช่ไหมครับ แล้วก็ depth เนี่ยบางทีภาพของเราเนี่ยสามารถ represent ได้ด้วย3 channel ใช่ไหมเช่นแบบ RGB red green blue เนี่ยที่ทำให้เกิดเป็นภาพสีขึ้น
อือฮึ
เราก็อาจจะมีความลึกของมันด้วยนะเป็น red green blue แล้วก็ส่วนเวลา train โมเดลใน PyTorch อันนี้บอกในอนาคตเนอะเวลาเรา train โมเดล PyTorch เนี่ย ส่วนมากเนี่ยเราจะมีขนาดภาพใช่ไหมอย่างเช่น 3 ก็คือเป็น depth 224 อาจจะเป็น width หรือ height เนอะแล้วก็อีก 224 เนี่ยก็เป็น width หรือ height ใช่ไหมครับ เป็น depth height แล้วก็ width เนอะ ซึ่งเราจะแปะแบบ size เข้าไป เช่นเราบอกว่าเรามี 32 ภาพเป็นต้น ใน 32 ภาพเนี่ยเราก็จะแปะบอกว่าโอ้มีแบบเลขข้างหน้าคือเป็น 32 นะ ซึ่งแบบ 32 ทั้งหมด ภาพทั้งหมดก็คือ3คูณ224คูณ224เนี่ยเราก็จะมีทั้งหมด 32 ภาพในการใส่เข้าไปในโมเดลนะครับ ซึ่งแต่ละพิกเซลเนี่ย มันมีความหมายว่าอะไรนะครับ ซึ่งถ้าเป็นสีดำเนี่ยเขาจะ represent ด้วยพิกเซลขนาด0นะ
อือฮึ
มีเลข0อยู่ในนั้น array 0ถ้าเป็นสีเทาเนี่ยอาจจะแบบ100กว่าๆอะไรเงี้ย
อืม
ตั้งแต่ 50 ถึง 200 กว่านะครับ แล้วก็ถ้าเป็นขาวจั๊วเลยเนี่ยก็คือจะมีค่าเท่ากับ 255
อืม
นะครับ
อย่างภาพตัวอย่างนี่คือเป็นแบบ depth หนึ่งถูกไหมครับอาจารย์
อย่างนี้จะเป็น depth 1ครับ เพราะว่าเราเป็นภาพขาวดำเนอะ
ครับผม
ถ้าภาพขาวดำเนี่ยก็คือใน depth เนี่ยอาจจะไม่ต้องมี RGB ก็ได้เป็น 1 เป็น depth 1เท่ากับ 1 พอครับ
อืม
ใช่เลยอย่างที่กุ๊กกิ๊กว่าครับ
ครับผม แต่พอเป็น RGB ปุ๊บ
อันนี้ก็คือข้อมูลภาพ
พอเป็น RGB ปุ๊บก็จะเป็นหน้าตาเลขแปดนี่แหละแต่ว่าซ้อนกันสาม layer
ใช่ใช่ซ้อนกัน3
โอเค
layer
ครับผม
แล้วก็ในแต่ละ layer ก็เป็น R ใช่ไหมเป็น G แล้วก็เป็น
ครับผม
B พอมารวมกันก็จะได้เป็นแต่ละเม็ดสีเนี่ยมี 3ค่าแทนที่จะเป็นค่าเดียวครับ
อืม ครับผม อืม ครับผม
ซึ่งนอกจาก image เนี่ยมันจะมีความ tricky นิดนึงในการเขาเรียกว่า coordinate ของภาพเนี่ยมันจะมีความแปลกนิดนึงคือมันเริ่มที่ 00 เนี่ย ที่มุมซ้ายบน เนอะเวลาเราเรียนแบบว่า plot graph เนี่ยมันจะเริ่มที่ 00 จากแบบมุมซ้ายล่างใช่ไหมในเชิงของ image เนี่ยมันจะเริ่มที่ซ้ายบนแล้ว ใน x เนี่ย มันจะไปจากซ้ายไปขวา แล้วก็ y เนี่ยจากบนลงล่าง คืออย่างเช่นอย่างเราแบบว่าเราไปทำ object detection ใช่ไหมแล้วเราบอกว่าเอ้ยเราวงว่าแมวนอนอยู่ตรงนี้เนาะอันนี้เป็นตัวอย่างจาก library ชื่อ Albumentation นะครับ ซึ่งเนี่ยเราก็จะเห็นว่าอ๋อ x เนี่ยมันคือ 98 พิกเซล มาจากด้านซ้ายอะไรเงี้ยก็คือเนี่ยจะเป็น x แล้วก็ y เนี่ยจะเป็น335 345 พิกเซลจากด้านบนแทนแล้วนี่ก็เป็น 462 พิกเซลจากด้านบน เนอะแล้วก็ถ้าเป็นอันนี้ก็คือ 420 พิกเซลจากด้านซ้ายใช่ไหม แล้วก็อันนี้เป็น 420 พิกเซลจากด้านซ้ายเหมือนกัน 412 จากด้านบน
อืม
ใช่ก็เป็น coordinate ที่เวลาบางทีเราจะ crop ภาพเราจะหมุนภาพอะไรเงี้ย ก็ต้องคำนึงไว้ดีๆว่าเอ้ยมันเริ่มที่ตรงนี้นะเป็น 00
อืม
อะไรอย่างนี้พออันนี้ก็คือเริ่มเข้าใจภาพกันแล้วเล็กน้อยนะครับเราก็จะเข้ามาสู่ แอปพลิเคชันของ Deep Learning สำหรับ Image Analysis ที่เล่ากันไปว่าโอ้มันมีแอปพลิเคชันเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่าง ใน ตัวอย่างหนึ่งเนี่ยที่ ความ learning มีความสามารถมากๆเลยเนี่ยก็คือ image classification หรือว่าการแบ่งภาพไปเป็นหมวดหมู่นะหรือประเภทอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ซึ่ง อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะครับเช่นแบบว่ามี dataset ชื่อแบบ Kusushiji MNIST อะไรเงี้ยเนาะเป็นแบบภาพ อักษร
ตัวอักษรญี่ปุ่น
ตัวเขียนญี่ปุ่นนะภาษาญี่ปุ่นแล้วก็เราสามารถใช้ dataset เนี่ยมา classify ได้ว่าอุ๊ยเวลาเขาเขียนแบบนี้เนี่ยมันคือ ตัวหนังสืออะไรในภาษาญี่ปุ่นอะไรครับแล้วก็อันนี้เป็นข้อมูลของปีที่แล้วเนอะเป็นของน้องเจมมี่ใช่ไหม ที่เขาถ่ายภาพอาหารไทยทั้งหมด40กว่าชนิดเนี่ยแล้วก็เอามา label ว่าเอ้ยอันนี้เป็นอาหารประเภทอะไรนะครับเช่นแบบว่า ผัดไทยเป็นหมูสะเต๊ะอะไรเงี้ยเนอะ ซึ่ง Data พวกนี้เนี่ยเราสามารถใส่ภาพเข้าไปแล้วก็ classify ได้ว่าภาพนี้คือภาพชนิดอะไร ภาพแบบประเภทอะไรในอาหาร40กว่าชนิดที่เขากำหนดมานะครับ แล้วก็อันนี้เป็นตัวอย่างที่เราจะทำกันวันนี้ด้วยเป็น dog breed classification ก็คือ แยกประเภทหมาเนอะ
อืม
ซึ่งเราก็จะมีแบบประเภทหมาเช่นแบบ120พันแล้วเราใส่ไปหนึ่งภาพเนี่ยเราสามารถบอกได้ไหมว่าภาพนี้คือน้องหมาพันธุ์ไหนอะไรครับ แล้วก็อันนี้ก็จะมีแบบว่า คนที่เป็น เป็นเชิงการแพทย์และเชิงการแพทย์ก็เช่นแบบว่าเราไปถ่ายภาพเอ็กซเรย์มาแล้วอยากจะรู้ว่า เราเป็นโรคปอดบวมหรือเปล่า pneumonia หรือเปล่าใช่ไหมครับเราก็สามารถใช้ภาพเนี้ยใส่เข้าไปใน อัลกอริทึมหรือว่า deep learning algorithm เนี่ยแล้วภาพเนี่ย เราก็จะสามารถทำนายได้ว่าเอ้ยอันนี้เป็น ภาพแบบ ที่ปอดปกติหรือว่าปอดเป็นปอดบวมหรือเปล่า ใช่ก็อันนี้เป็นการแบ่งประเภทภาพเนอะ
อืม
ซึ่ง อันนั้นก็เป็นแอปพลิเคชันหนึ่งอีกแอปพลิเคชันหนึ่งเนี่ยที่มี ความ เป็นที่นิยมมากๆในปัจจุบันเลยอีก task หนึ่งเนี่ยก็คือเป็น object detection นะครับหรือว่าพี่เรียกว่าตรวจจับวัตถุแล้วกันนะครับก็คือ เราจะมี ภาพภาพหนึ่งเนี่ยเราอยากจะทำนายว่า มันมีวัตถุอยู่ที่ไหนในภาพนี้บ้างนะครับแล้วเป็นวัตถุชนิดอะไรเนอะเป็นประเภทอะไร อย่างเช่นในกรณีนี้ก็คือ detect ว่า อ๋อมีคนอยู่ตรงไหนบ้างในภาพนี้เนอะ ไป detect นะอย่างเช่นแบบมีกี่คนเราก็สามารถนับได้ใช่ไหมครับอย่างปีที่แล้วเนี่ยก็จะมีน้องๆ AI Builder ที่ detect คนเนี่ยแหละแล้วก็ดูว่าคนยืนห่างกัน เยอะน้อยขนาดไหนแล้วยืนใกล้กันนานเกินไปหรือเปล่าที่แบบมีโอกาสเสี่ยงที่จะเป็นโควิดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
แล้วก็ ใช้ใน อัลกอริทึมหรือว่า แอปพลิเคชันเยอะแยะเลยเช่นแบบว่ารถขับเคลื่อนอัจฉริยะนะครับหรือว่า พวก autonomous vehicle เนอะว่าอย่างเช่นใน Tesla เนี่ยก็จะในรถยนต์ยี่ห้อ Tesla นะก็จะมี เขาเรียกว่าเป็นแบบ กล้อง แบบว่ากล้องติดอยู่ที่รถใช่ไหมครับแล้วก็ สามารถ detect ได้ด้วยว่าถนนอยู่ตรงไหนแล้วก็มีรถอยู่ตรงไหนบ้างในภาพอะไรเงี้ยครับ แล้วก็อาจจะ detect เสาไฟฟ้าได้ด้วย เสาไฟต่างๆแล้วก็มีแบบป้ายจราจรอะไรเงี้ยครับ ใช่ก็เป็น task หนึ่งที่ object detection สามารถทำได้ อันนี้ก็จะ detect ว่าเฮ้ยอันนี้มีจักรยานอยู่ตรงไหนบ้าง คนอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่ง dataset อันหนึ่งเนี่ยที่คนนำมาใช้มากๆเลยเนี่ยก็คือจะมี dataset ใหญ่ๆเนี่ยก็มี Coco dataset จาก Microsoft นะครับที่เขาแบบเก็บ data ที่เป็น object detection เนี่ยไว้ มากพอสมควรเลย แล้วก็มีนักวิจัยที่ train โมเดลต่างๆนานาที่เอามา detect วัตถุต่างๆในภาพของ dataset นี้นะครับ ซึ่งเราก็เอาโมเดลตรงนั้นมาใช้ได้ในอีกทีหนึ่ง
อืม
อีก task หนึ่งเนี่ยที่มีความนิยมมากเหมือนกันก็คือว่าเรียกว่า task semantic segmentation นะครับ ซึ่ง ในที่นี้เนี่ยเป็นการนำภาพมาเนอะเช่นอันนี้เป็นภาพจากเกม GTA 5 นะครับ ถ้าเด็กๆเคยเล่นกัน อาจจะไม่เคยเล่นกัน แต่ว่าผู้ใหญ่นี่น่าจะเคยเล่นกันเกือบทุกคน <laughs> นั่นก็เป็นภาพ จาก เกมนะครับ แล้วก็เราไป detect ดูว่า ในแต่ละพิกเซลเนี่ยมันคือ วัตถุชนิดอะไรนะครับ เป็นแบ่งเป็นคลาสแทน อย่างเช่นอันนี้คือรถอะไรเงี้ยนะ อันนี้คือรถบรรทุก อันนี้มีต้นไม้ มีเสาไฟฟ้าอะไรเงี้ย มี มีป้ายจราจรอะไรเงี้ยมันก็แบบแบ่งเป็นสีไว้
อืม
นี่มีคนมี
อืม
ถนนมี pedestrian หรือว่าแบบทางเท้าอะไรอย่างเงี้ยเนอะ ใช่ ซึ่งdataset ตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถเอามา train โมเดลได้ แล้วก็เอามา detect ใน อย่างเช่นอันนี้เป็นภาพในจากเกมเหมือนกันนะครับ แต่ว่า ไม่แน่ใจว่าที่ไหนเนาะ ดูเหมือนซานฟรานซิสโก
อืม
ไม่แน่ใจว่าภาพจริงหรือเปล่า แต่ว่า เราก็จะสามารถ detect ได้ว่าเออรถมันอยู่บริเวณไหนนะครับ แบบว่ารถรางอยู่บริเวณไหน
อืม
ถนนอยู่บริเวณไหนอะไรเงี้ย
อืม
หรืออาจจะเป็นแบบ scene classification ในห้องก็ได้ว่าเก้าอี้เนี่ยแต่ละพิกเซลเนี่ยเป็นประเภทอะไรมันเป็นเก้าอี้เป็นโต๊ะเป็นพื้นอะไรเงี้ยเนาะ
อืม
ใช่พวกนี้ก็จะแบบ เอามาใช้ใน หลากหลายแอปพลิเคชันเนาะ
อืม
เช่นแบบว่าเราจะสร้างหุ่นยนต์เพื่อเดินในห้องอะไรเงี้ย
อืม
เราก็อาจจะแบบอยากจะให้หุ่นยนต์รู้ด้วยว่าเออแต่ละวัตถุเนี่ยมันเป็นประเภทอะไรใช่ไหมครับ อันนี้เป็นแบบแบ่งด้วยว่า
อืม
ใส่รองเท้า ตรงอยู่ตรงไหน อันนี้จะเป็นกึ่งกึ่ง object detection ด้วยเนอะ
ครับผม
แล้วก็ semantic segmentation ก็ได้ก็คือแบ่งว่า กางเกงยีนอยู่ตรงไหนกระเป๋าอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยหรือว่าเป็นภาพธรรมดาก็ได้
อืม อืม
อันนี้เป็นเป็ดเป็ดอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ยครับ
อืม
squirrel อยู่ที่ไหน
ก็คือ semantic segmentation เนี่ยจะเรียกว่าแบบเหมือน กำหนดทุกพิกเซลเลยที่อยู่ในภาพนั้น ถูกไหมครับว่าเป็นแบบเหมือนว่าเป็นแบบว่า
ใช่ครับใช่ใช่
area ช่วงเนี้ย area ในภาพตรงเนี้ย มันอยู่ในคลาสไหนฉะนั้นจริงๆแบบตรงภาพใน
ใช่เลย
GTA เนี่ยก็จะเห็นว่าแบบรถเนี่ยมันจะเป็นสีม่วงหมดเลย
ใช่ใช่
ครับผมหรือแบบ
รถเป็นสีม่วง
ครับทางเดินเท้านี่ก็จะเป็นสีน้ำเงินไปเลยอะไรเงี้ยครับผม ครับส่วนเมื่อกี้ที่อาจารย์ไมค์บอกว่าแบบเหมือนตรงภาพด้านขวาเนี่ยที่แบบว่าเหมือนเป็นกึ่ง
ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
object detection มากกว่าก็เพราะว่าแบบจริงๆตัวรองเท้าจริงๆมันควรจะสีเดียวกันแต่ว่าเขาว่าจับแบบรองเท้าเนี่ยคนละคู่กันนะอะไรเงี้ย
อืมใช่ใช่ใช่ ใช่เลยครับอย่างที่กูกิ๊กบอกเลยครับอืม นะ
ครับผม
เดี๋ยวเราไปดู task ต่างๆต่อไป อันนี้เป็น task ที่ เรียกว่า complex มากยิ่งขึ้นแล้วกันครับคืออย่างตอนที่
ครับ
เราแบ่งสมมุติว่าเราใช้ semantic segmentation หรือว่า object detection นะ เราสามารถบอกได้ว่าอุ้ยทั้งหมดเนี่ยคือคนหมดเลยเนอะ
ครับ
แต่ว่าบางทีเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ตรงโจทย์ที่เราต้องการเนอะ
อืม
บางทีเราต้องการบอกว่า เออในนี้มันมีกี่คนใช่ไหมในภาพนี้มีกี่คน
อืม
ซึ่ง เราก็จะมี task หนึ่งที่เรียกว่า object detection นะครับซึ่งหรือว่า instance segmentation คือเป็นแบบ ขั้นถัดไปจาก object detection แล้วกันคือ
อืม อืม
detect ได้ว่าคนอยู่ตรงไหน แล้วบอกได้ด้วยว่า border ของคนแรกเนี่ยอยู่ตรงไหนบ้าง
อืม
คนที่สองอยู่ตรงไหนบ้าง คนที่สามอยู่ตรงไหนบ้างอย่างภาพนี้ก็จะเป็นแบบมีม้านะ จริงๆ ถ้าเรา detect เนี่ยอาจจะเป็นม้าทั้งหมดเลย แต่ว่าเราอยากจะรู้ด้วยว่า เอ้ย อันนี้คือม้าตัวแรกใช่ไหมอันนี้คือม้าตัวที่สองอันนี้คือม้าตัวที่สามเราสามารถแบ่งได้ชัดเจน
อืม
แล้วก็task นี่ก็มีความ สำคัญมากๆ หรือว่าจำเป็นมากๆเช่นแบบว่าเราอยากจะนับจำนวนต้นไม้ในภาพอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
ซึ่งปกติ task ปกติเนี่ยอาจจะแบบบอกว่าทั้งหมดทั้งกลุ่มนี้เป็นต้นไม้หมดเลยใช่ไหมแต่ว่าเราอาจจะแบบแบ่งได้ว่าอ๋ออันนี้คือต้นไม้ต้นแรกต้นที่สองต้นที่สามไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือ พี่อะไรเขียนว่ามีการทำงานคล้ายกับ segmentation เนอะ semantic segmentation จริงๆก็กึ่งกึ่ง object detection ด้วย แต่ว่าเราสามารถระบุ ID ในของวัตถุได้ด้วยว่า อันนี้คือวัตถุ อันที่เท่าไหร่อะไรเงี้ยครับ
อืมอืม เหมือนเป็น subclass ของ
ใช่
semantic segmentation อีกทีหนึ่ง
เป็น
เป็นแบบว่าเป็นแบบ
ใช่แบบกึ่งกึ่ง
หัวข้อย่อย
object detection กับ semantic segmentation มารวมกันอะไรเงี้ย
ครับผม
ใช่ครับ
ครับผม
ซึ่งก็อย่างที่เราสรุปไปนะก็คือเราสามารถแบบใช้ image recognition หลากหลายเลยได้เลยนะครับในการเรียนการสอนครั้งนี้นะครับ อาจจะแบบว่า semantic segmentation ก็ได้ว่าแบ่งว่าน้องหมาอยู่ตรงไหนแบบว่าแกะอยู่ตรงไหนใช่ไหมเราอาจจะแบบ อยากทำ object detection ว่า อ๋อแบบกล่องของหมาอยู่ตรงไหนของแพะ อันนี้แกะนะแกะอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ย แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยเราอาจจะแบ่งเป็น instance segmentation ว่า อ๋อในตรงนี้เนี่ยหมามันอยู่ border ตรงไหนบ้าง แล้วก็แกะอยู่ตรงไหนบ้างอะไรเงี้ยครับ จริงๆเราก็ มีอีกหลาย task เลยเนอะที่ deep learning เนี่ยสามารถทำได้แล้วก็ทำได้ดีด้วย task หนึ่งเนี่ยที่คนนำมาใช้งานเนี่ยก็คือจะเป็นรวมกับ natural language processing นะครับหรือว่าการประมวลผลภาษาธรรมชาติใช่ไหมครับว่า ถ้าเราให้ภาพไปเนี่ยแล้วก็ถามคำถามเนี่ย โมเดลสามารถตอบคำถามนั้นๆได้หรือเปล่า อย่างเช่นเราให้ภาพอันนี้ไปเนะเป็นภาพของ เป็น fire hydrant นะ ก็คือแบบที่เขาไปแบบดึงน้ำออกมาใช่ไหมครับ
ดับไฟ
แล้วก็บอกว่า แบบว่า รถยนต์ประเภทไหนที่ใช้ item นี้เนอะ ซึ่งโมเดลนี้ก็สามารถแบบตอบได้ว่าอันนี้คือ fire truck คือรถดับเพลิงเนี่ยที่มาใช้สิ่งของอันนี้อะไรเงี้ย
อืม
หรือว่าอันนี้แบบภาพนี้มาจาก ยุค 50 หรือยุค 90s อะไรเงี้ย โมเดลก็สามารถเรียนที่จะตอบได้ว่า อ๋อ มันมาจากยุค 90s อะไรเงี้ย ใช่ อันนี้ก็เป็น task หนึ่ง ที่ คนใช้ deep learning เอามาใช้แล้วก็ ทำงานได้ดีพอสมควรนะครับ จริงๆก็มีอีกเยอะแยะเลยนะ มีแบบ
อืม
GAN ด้วย generative adversarial network ที่เราสามารถใช้โมเดล deep learning เนี่ยมา generate ภาพได้ด้วย อันนี้เราไม่ได้ยกตัวอย่างนะ
อืม ครับผม
โอเค ก็อันนั้นก็คือ intro นะครับว่าแบบ deep learning เอามาใช้งานอะไรได้บ้าง ต่อไปนี้เนี่ยเราจะมาดูถึงโมเดลกับ tools ที่เราสามารถเอามาใช้ ใน สัปดาห์ถัดๆไปนะว่าเราจะใช้อะไรบ้างนะครับ
อืม
ซึ่ง ด้วยตัวการสร้างเนี่ยเราจะบอกภาพรวมก่อนว่าโมเดลเราเนี่ยสร้างประมาณไหนนะก็อย่างที่เราได้เรียนกับพี่ชารินไปนะครับใน 3 สัปดาห์แรกเนี่ย ใน pipeline หลักๆเนี่ยเราก็จะมีการแบบกำหนด input output ใช่ไหมครับว่า input ของเราคืออะไร output ของเราคืออะไร อย่างเช่นเป็น classification ง่ายที่สุดเลยก็คือ input ของเราเนี่ยเป็นภาพใช่ไหม output อาจจะเป็น class ว่า 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 อะไรเงี้ยก็คือเป็น class ไหนที่เรากำหนดมา พอเรากำหนด input output เรียบร้อยเนี่ยเราก็กำหนดโมเดลนะว่าโมเดลเราจะหน้าตาเป็นยังไง ซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปดูอีกทีว่าเราสามารถแบบดึงโมเดลมาใช้ยังไง แล้วก็เอาไป apply ยังไง แล้วก็กำหนด cost function ว่าโมเดลนี้เนี่ยเราอยากจะ optimize อะไรใช่ไหมครับ แล้วก็ optimize ด้วย cost function หรือว่า gradient descent นะครับ คือเรามี cost function อยู่ แล้วก็อยากจะพยายามทำ gradient descent ให้โมเดล parameter เนี่ยมันมีค่าที่เหมาะสมมากยิ่งขึ้น แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเราก็จะเอาไป test กับชุดข้อมูลที่ไม่เคยเห็นนะครับ ซึ่งโมเดลเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่าในที่นี้เนี่ยเราจะใช้ deep learning model นะครับเป็นหลัก หรือว่า neural network เนี่ยเป็นหลัก แต่ว่าในโลกแห่งความจริงเนี่ยโมเดลตรงนี้อาจจะเป็นอะไรก็ได้ อย่างเช่น random forest support vector machine จะเป็นแบบว่า XGBoost จะเป็นชื่ออะไรเนี่ย เดี๋ยวน้องๆอาจจะได้เรียนใน ถ้าสมมติใครสนใจ tabular track ใช่ไหม อาจารย์เช็คก็อาจจะสอนโมเดลต่างๆเนี่ยที่ไม่ใช่ deep learning ที่เหมาะสมกับข้อมูลประเภทตารางอะไรอย่างเงี้ยครับก็อีกทีหนึ่งนะเวลาเขียนโค้ดเนี่ยเราก็จะกำหนดชุดข้อมูลก่อน แล้วก็แปลงแบ่งข้อมูลเป็นชุดข้อมูล training validation แล้วก็ test set แล้วก็เราสามารถพอเรากำหนด data set เนี่ยเราก็สามารถดึงข้อมูลออกมาเป็น batch ได้เนอะโดยใช้ data loader เนอะเวลาเรากำหนดชุดข้อมูลแล้ว แล้วก็ดึงค่อยๆดึงออกมา ซึ่งข้อมูลตรงนี้เนี่ยก็จะถูกป้อนเข้าไปในโมเดล แล้วก็กำหนด loss function อะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ train โมเดลโดยการใส่ข้อมูลเป็น batch เนี่ยใส่เข้าไปคำนวณหา loss แล้วก็อัปเดตโมเดลนะครับทำไปเรื่อยๆ จนกระทั่งโมเดลเราทำงานได้ดีพอสมควรกับข้อมูลชุด validation set ใช่ไหมครับแล้วก็ tools ต่างๆเนี่ยที่สามารถเอาไปใช้ในเชิงของ image analysis เนี่ยก็มีให้เลือกหลากหลายเลยนะครับ ในที่นี้พี่แบ่งเป็น 3 section แล้วกันนะเป็น low level นะก็คือเรากำหนดได้เกือบทุกอย่างเลย เขียนจากศูนย์เลยก็จะมี PyTorch TensorFlow แล้วก็ JAX อะไรอย่างเงี้ยนะที่เป็น library แบบขั้นพื้นฐานที่ถ้าเรารู้ไว้เนี่ยก็สามารถสร้างโมเดลเป็นโมเดลขนาดใหญ่ได้เลยเหมือนให้แบบว่าก้อนเลโก้มาอย่างเงี้ยเราก็ต่อกันได้แบบทุกรูปแบบอะไรเงี้ยนะ
อืม
เลยถ้าเป็น mid level เนี่ยก็คือเริ่มให้เป็นแบบเป็นก้อนใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะก็จะมีPyTorch
อืม
Ignite มี Keras มี Lightning อะไรเงี้ยนะซึ่งในที่นี้เราจะ cover PyTorch กับ PyTorch Lightning นะครับ เป็นหลักก็ อันนี้ก็จะแบบว่าง่ายขึ้นมานิดนึง เราไม่ต้องกำหนดแบบทุก layer แต่ว่า เรากำหนดแล้วแบบมี API อะไรบางอย่างที่ทำให้เรา train โมเดลได้ง่ายขึ้น แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น high level แล้วกัน ก็คือ เราเรียกว่าจัดโฟลเดอร์แล้วก็ บอกโมเดลว่าเออ train ในโฟลเดอร์นี้ <laughs> แล้วก็ได้ผลออกมาอะไรเงี้ย ในที่นี้ก็จะมี library เช่น FastAI มี PyTorch Lightning Flash นะครับ แล้วก็มีแบบ IceVision ที่มีเป็น wrapper อีกทีหนึ่งของแบบ FastAI กับ Lightning Flash อะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
ซึ่ง library ก็แบบจริงๆ ตรงนี้ไม่ได้ครอบคลุมทั้งหมดนะแต่ว่า สิ่งที่เราจะสอนก็จะมี PyTorch Lightning แล้วก็ FastAI เป็นหลักนะ แล้วก็ IceVision ด้วยนิดหน่อย
อืม
โอเค จบไปแล้ว สำหรับบทเรียนแรกครับ